หากคุณจะทำเว็บแบบร้านค้าออนไลน์ จำเป็นอย่างมากที่หน้าเว็บต้องแสดงสินค้าได้ ซึ่ง Webupz ทำได้ง่ายๆเลยครับ นี่คือหน้าเว็บของเราตอนนี้ เรากำลังจะทำส่วนแสดงสินค้าไว้ต่อกับส่วนของวิดีโอนะครับ เข้าไปที่หน้าจัดการหน้าแรก เพิ่มรายละเอียด เลือกข้อความ กดเพิ่มรายละเอียด ตั้งชื่อ เราจะยังไม่เพิ่มสินค้านะครับ มาทำหัวข้อกันก่อน กรอกข้อความเพื่อสร้างหัวข้อ เพื่อที่จะแบ่งส่วนให้ชัดเจน กดเพิ่มรายละเอียด ไปที่หน้าเว็บ Refresh จะเห็นหัวข้อสินค้าของเราที่เพิ่งทำไปชัดเจนนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มส่วนจัดแสดงสินค้านะครับ เข้าไปที่จัดการหน้าแรก เลือกสินค้า กดเพิ่มรายละเอียด ตั้งชื่อเป็นชื่อสินค้าได้เลยครับ เลือกรูปแบบการแสดง เลือกสินค้า แต่ไม่สามารถเลือกได้ เพราะยังไม่มีสินค้า และถ้ายังไม่มีสินค้า ส่วนแสดงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เราต้องทำการเพิ่มตัวสินค้าลงไปก่อน ก่อนที่เราจะแสดงสินค้า ไปที่แดชบอร์ดหลัก เลื่อนไปที่ส่วนจัดการร้านค้า เลือกสินค้า เราจะเพิ่มสินค้าที่หน้านี้นะครับ ก่อนที่จะเพิ่มสินค้า ไปที่หมวดหมู่สินค้าก่อนครับ กดเพิ่มหมวดหมู่สินค้า ตั้งชื่อหมวดสินค้า กดปุ่มเพิ่มหมวดหมู่สินค้า จะเห็นหมวดที่หนึ่ง ครีมบำรุงผิวหน้าแล้วนะครับ ทำการเพิ่มอีกสักหมวดครับ ตั้งชื่อเป็นครีมบำรุงผิว เราจะได้หมวดของสินค้า สอง แบบ เราสามารถเพิ่มหมวดหมู่สินค้าได้ไม่จำกัดเลยครับ แล้วแต่ธุรกิจของเรา จากนั้นกดย้อนไปที่หน้าจัดการสินค้า กดเพิ่มสินค้า เข้ามาที่หน้าเพิ่มสินค้าแล้ว เลือกหมวดหมู่สินค้าที่สินค้าตัวนี้ควรจะถูกจัดไว้นะครับ ใส่ชื่อสินค้า กรอกรายละเอียดสินค้า เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจมากขึ้นว่าสินค้าของคุณคืออะไร เลือกรูปแบบ เลือกแบบเน้นขายสินค้าก่อนนะครับ กดเพิ่มสินค้า จะเข้ามาที่หน้าของสินค้าตัวนี้นะครับ ในที่นี้คือ อโล หนึ่ง ส่วนของการแก้ไขข้อมูลสินค้าก็คือที่เราเพิ่งได้ทำไปแล้ว เราจะมาที่แก้ไขรูปภาพสินค้า รูปภาพแนะนำไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล ทำการเลือกไฟล์ภาพจากมือถือของเรา กดเพิ่มรูปภาพ รอให้รูปภาพแสดงขึ้น จากนั้นไปที่ เอส เค ยู ราคาสินค้า จะยังไม่มี เอส เค ยู อะไร เพราะเรายังไม่ได้สร้างนะครับ กดเพิ่ม เอส เค ยู กรอก เอส เค ยู รหัสสินค้า เราก็ตั้งรหัสสินค้าเองเลยครับ หรือใส่รหัสสินค้าที่เราเรียงไว้อยู่แล้ว กรอกจำนวนสินค้าในสต็อก ใส่ราคาสินค้า หน่วยจะเป็นบาทนะครับ หากเรากำลังจัดโปรอยู่ก็ใส่ราคาโปรโมชั่นลงไปด้วยครับ ใส่ราคาทุน หากเราต้องการให้เว็บคำนวณกำไรสุทธิให้นะครับ หรือจะเว้นว่างไว้ก็ได้ครับ ส่วนของคุณสมบัติสินค้า ใส่สีของสินค้าถ้ามีนะครับ ไม่มีก็ปล่อยว่างไปได้ ใส่ขนาดของสินค้า น้ำหนักสินค้าหน่วยเป็นกรัม กดปุ่มเพิ่ม เอส เค ยู จะเห็นว่าส่วนของ เอส เค ยู จะมีข้อมูลของสินค้า อโล หนึ่ง ขึ้นมาแล้ว ต่อไปส่วนของรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม กดเพิ่มรายละเอียด จะเห็นว่ามีโมดูลหน้าตาเหมือนกับการจัดการหน้าแรกทุกประการ และเราก็ใช้โมดูลเดียวกันนี้ในการตกแต่งรายละเอียดสินค้า ในที่นี้เราจะเพิ่มรูปภาพลงไปนะครับ ตั้งชื่อรูปภาพ เลือกรูปภาพในมือถือของเรา เราเลือกรูปนี้ครับ ภาพขึ้นมาแล้ว ข้อความใต้ภาพเพิ่มได้นะครับ จะเพิ่มลิงก์ก็ได้ กดเพิ่มรายละเอียด จะกลับไปที่หน้าจัดการสินค้า อโล หนึ่ง ส่วนต่อไปคือส่วนขยาย เอส อี โอ เป็นส่วนที่จำเป็นต้องใส่คีย์เวิร์ดเพื่อให้ Google รู้จักหน้าเว็บนี้ของเราว่าเกี่ยวข้องกับอะไร เพื่อผลลัพธ์ในการค้นเจอของลูกค้า ใส่ Meta Title ก็คือชื่อของหน้านี้นะครับ ใส่ Meta Keyword ตรงนี้ใส่ได้หลายคำ Meta Description สามารถใส่คำบรรยายที่ยาวหน่อยได้ครับ กดแก้ไขส่วนขยาย โอเค ทีนี้เราก็เพิ่มข้อมูลสินค้าของตัวนี้เรียบร้อยแล้ว กลับไปที่หน้าสินค้า กดปุ่มที่เป็นรูปหน้าจอคอมเพื่อ พรีวิว ดูหน้าสินค้าที่เราเพิ่งสร้างไป โอเค จะเห็นรูปสินค้าสวยงามชัดเจน พร้อมข้อมูลที่เราใส่เข้าไป ภาพโปรโมชั่น ทีนี้เราจะเพิ่มสินค้าอีกตัวนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นแบบเน้นข้อมูลสินค้า เพิ่มรูปภาพ สินค้า อโล สอง นะครับ รูปภาพเรียบร้อยแล้ว ใส่ข้อมูล เอส เค ยู รหัสสินค้า จำนวนสต็อก ราคา คุณสมบัติของสินค้าต่างๆ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพิ่มรายละเอียดก็ใส่รูปโปรโมชั่นลงไปเลือกไฟล์ตัวเดิมนะครับ ข้อมูล เอส อี โอ ข้อมูลของสินค้า อโล สอง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นสินค้าสร้างเสร็จแล้ว สอง ตัว ลองพรีวิวดู จะเห็นว่ารูปภาพโปรโมชั่นจะแสดงขึ้นก่อนรูปสินค้า อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียดีไซน์ของแต่ละคนนะครับ แบบนี้ก็น่าจะเหมาะสมกับการออกแบบแบบ sale page ที่เน้นบรรยายคุณสมบัติสินค้าก่อน โน้มน้าวลูกค้าก่อน แล้วค่อยให้ลูกค้าเลื่อนมาถึงปุ่มกดซื้อนะครับ ลองเทียบกับสินค้าตัวแรกที่เราทำนะครับ ตัวแรกจะเลื่อนเห็นรูปสินค้า เลื่อนเห็นปุ่มกดซื้อก่อนที่จะเห็นโปรโมชั่น แล้วแต่กลยุทธ์การขายของเราครับ เราจะเพิ่มสินค้าอีกตัวนะครับ เป็นตัวที่สาม คราวนี้เลือกหมวดที่ต่างออกไป คราวนี้เราจะเพิ่มรูปสินค้ามากกว่าหนึ่งรูปนะครับ รูปแรกครับ แล้วเพิ่มอีกรูปหนึ่ง สมมติว่าเป็นรูปว่าน จะเห็นเป็นสองรูปแล้วนะครับ ลองพรีวิวดูสินค้าตัวที่สามดูครับ ก็จะแสดงผลสองรูปครับ เราสามารถใส่รูปสินค้าที่มีมุมมองแตกต่างกันแบบซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ จะช่วยให้ลูกค้าเข้าใจสินค้ามากขึ้น เราสามารถเลือกรูปใดมาเป็นรูปหน้าปกก็ได้ครับ สมมุติว่าเลือกรูปว่านเป็นรูปหน้าปก กดตกลง รูปว่านจะเป็นรูปหน้าปกแล้วนะครับ แล้วเราก็เลือกให้รูปว่านเป็นรูปแรกครับ โดยการสลับตัวเลขกัน รูปกระปุกครีมเป็นเลขสอง ให้ว่านเป็นเลขหนึ่ง กดปุ่มเรียงลำดับ ว่านจะเป็นทั้งหน้าปกและรูปที่หนึ่งแล้วครับ กลับไปที่หน้าสินค้า สินค้าตัวที่สามจะมีรูปว่านเป็นหน้าปกแล้ว ก็กลับมาที่การตกแต่งหน้าแรกของเราที่ค้างไว้นะครับ เราจะแสดงสินค้าถัดจากส่วนของวิดีโอ กลับไปที่แดชบอร์ด เลือกหน้าแรก เพิ่มรายละเอียด เลือกโมดูลสินค้า เพิ่มรายละเอียด ตั้งชื่อก็ควรจะเป็นชื่อสินค้าตัวนั้นนะครับ เลือกสินค้า จะเห็นว่าจากที่ไม่มีให้เลือกในตอนแรก ก็มีสินค้าสามตัวให้เลือกตามที่เราสร้างไว้นะครับ ก็เลือกสินค้าให้ตรงกับที่เราต้องการ เลือกเว้นขอบ เลือกคอลัมน์แบบหนึ่งในสาม เพราะเราจะวางเรียงแนวยาวสามตัวเลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์นะครับ แต่แนะนำแบบนี้ดูบน พี ซี จะสวยกำลังดีครับ ที่หน้าจัดการหน้าแรกจะเห็นโมดูลตัวที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็คือสินค้าอโลหนึ่ง ไปที่หน้าแรก Refresh สินค้าจะแสดงตัวแรกแล้วครับ พอพลิกเป็นแนวนอนก็จะเป็นแบบหนึ่งในสามนะครับ เราจะแสดงสินค้าตัวถัดไปเลย ที่หน้าจัดการหน้าแรก ไปที่โมดูลตัวที่เจ็ด กดที่รูปเกียร์ เลือกคัดลอก หรือ Duplicate เราสามารถลดขั้นตอนการทำงานได้โดยการ Copy โมดูลนะครับ จะเห็นโมดูลตัวที่แปดแล้ว กดแก้ไขโมดูลตัวที่แปด ตั้งชื่อใหม่ เลือกสินค้าใหม่ กดแก้ไข โมดูลตัวที่แปด ตัวรายละเอียดจะแตกต่างกันแล้วนะครับ ไปที่หน้าแรก Refresh Boom สินค้าจะแสดงสองตัวแล้วครับ เราจะแสดงตัวที่สามกันต่อเลย ไปที่โมดูลตัวที่แปด คัดลอก จะได้โมดูลตัวที่เก้า แก้ไข ตั้งชื่อ เลือกสินค้าเป็นตัวที่สาม เพิ่มรายละเอียด ไปที่หน้าเว็บ Refresh มาแล้วครับ สินค้าที่เป็นรูปว่านของเรา เราเข้าไปแก้รูปให้สวยเหมือนตัวอื่นๆเขาดีกว่านะครับ หน้าจัดการสินค้า กดที่รูปเกียร์ เปลี่ยนให้รูปกระปุกครีมเป็นหน้าปก แก้ไขลำดับภาพด้วย ทำการใส่ข้อมูล เอส เค ยู มีข้อมูล เอส เค ยู แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เพิ่ม เอส เค ยู เข้าไปอีก กรณีนี้เราจะทำให้รูปสินค้าตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ามีหลายขนาดหลายราคา ขีดสองด้วยจะได้เข้าใจง่าย ราคา พัน บาท ก็จะสมมุติว่าสูงกว่าตัวขนาดปกติ ขนาดก็ ร้อย มิลลิลิตร ใหญ่กว่าขนาดปกติ กดเพิ่ม เอส เค ยู ก็ในรูปสินค้าเดียวกันนี้ จะเห็นว่ามี สอง เอส เค ยู แล้วนะครับ ขนาดต่างกัน ราคาต่างกัน ไปที่หน้าแรก กดโลโก้เพื่อโหลดหน้าแรกใหม่อีกครั้ง หรือกด refresh ก็ได้นะครับ จะเห็นสินค้าตัวที่สามของเรา รูปหน้าปกเป็นกระปุกครีมแล้วนะครับ กดที่รายละเอียด จะเข้ามาที่หน้าสินค้าตัวนี้ จะเห็นว่าแสดงราคาเป็นช่วงราคานะครับ เพราะสินค้าตัวนี้มีหลายราคา และก็จะมีออปชันให้เลือกสินค้าได้สองแบบตามที่เราได้สร้าง เอส เค ยู ไว้ แบบนี้จะมีประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเข้าหน้าสินค้าอื่นอีก หากเป็นประเภทเดียวกันก็ควรจัดไว้ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อได้ง่ายๆครับ และนี่ก็คือการเพิ่มสินค้าและการจัดแสดงสินค้าบนหน้าเว็บครับ